ขอบคุณพี่ชอบชาด้วยนะครับส่งฟรีสมุทรสงครามนะครับส่งฟรีสมุทรสงครามนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวนะครับออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้องเคสนี้ลูกค้าก็ F ของในไลฟ์สดนะครับรถยังไม่ทันไลฟ์เขาก็ F ของแล้วเพราะอยากได้ตัวนี้มากแล้วก็ เออ ก็ดูรถดูอะไรแล้วก็ชอบประทับใจนะครับลูกค้าก็ทำอาชีพค้าขายนะครับก็ทุกอาชีพขอให้ขอให้ขออนุญาตติดแบ็คลิสต์อย่างเดียวออกได้ทุกอย่างนะครับตัวนี้ ซี อาร์ วี นะครับส่งฟรีสมุทรสงครามนะครับล้อแม็กสวยๆนะครับ นี่ ด้านข้างใครนะทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ ข้างหลังเรียบร้อย มีที่ล็อกเด็กให้นะครับข้างหลังทำความสะอาดเรียบร้อยหมด อือหือ มีถาดหลังให้หนึ่งอันนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็มียางสำรองสำรองให้หมดแล้ว นะมียางสำรองให้นะครับ เราจะไปสภาพนี้เลยสภาพสวยอย่างนี้เลยครับอุปกรณ์ก็พร้อมใช้ครบได้ทุกอย่างนะล็อกเด็กอยู่นี่ นะครับ สวยแน่นอนไม่ต้องกังวลนะครับดูภายในนะครับสะอาดสะอ้าน นี่ครับห้องเครื่องทำความสะอาดมันหมดแล้วนะครับก็ส่งฟรีสมุทรสาครนะครับส่งไอ้สมุทรสงครามนะครับส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตถ้าเกิดใครอยากได้แบบนี้นะครับก็ไปจองได้ F ได้ในไลฟ์สดนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ตัวนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ตัวอ่ะปะขึ้นไปสมุทรสงครามกัน มาจ้า นะกล้องถอยใช้ได้นะพี่ จะขึ้นแล้ว โอเคนะครับอุปกรณ์รถภายในทุกอย่างใช้ได้หมดครบถ้วนสมบูรณ์แน่นอนนะครับ นี่เหยียบเบรกเท้านะครับกระจกข้างสี่บาน นะครับแล้วก็ตัวกระจกข้างไฟฟ้านะครับพับข้างได้นะครับเห็นไหม นะครับชัดเจนนะอันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่รถหนึ่งคันควรจะต้องใช้ได้แต่ว่าเราก็ทำให้ลูกค้าดูนะครับอ้าว นะครับ นี่ครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม อ่ะเดี๋ยวเปิดก่อน นี่มันเป็นช่อง ซี ดี นี่ นะครับแมปนะครับ ใช้ได้ Audio นะครับ นะครับ เอฟ เอ็ม สอง อ่ะเดี๋ยวเปิดเสียงก่อน นะครับใช้ได้หมดนะนะครับวิทยุแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับก็คันนี้ก็ส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ แวต กับโปรโมชั่นคันนี้ได้โปรโมชั่นซ่อมฟรีสองปีไปด้วยนะครับคันนี้ได้โปรโมชั่นซ่อมฟรีสองปีไปด้วยก่อนหมดเดือนนี้นะครับซ่อมฟรีสองปีนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะครับออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้องส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ แวต นะครับใครที่อยากได้แบบนี้นะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับที่ Facebook Tiger Used Car เราขายแบบนี้ทุกวันนะครับส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ แวต กับคันนี้ Honda ซี อาร์ วี นะครับ ล้อจะ ล็อกแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับรวมถึงนี่ครับ หน้าร้านผมชัดเจนนะศรีนครินทร์ห้าสิบหก นะครับศรีนครินทร์ห้าสิบหกติดกับ บี ที เอส ศรีอุดม นะศรีนครินทร์ห้าสิบหกติดกับ บี ที เอส ศรีอุดมนะครับป้ายหน้าร้านผมมีสาขาเดียวนะ Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ ตัว ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ ตัว หวังว่าจะได้เจอกันที่ไลฟ์สด Facebook Tiger Used Car อย่าลืมกดไลค์กดติดตามถ้าชอบพิมพ์ชอบสนใจคันไหนพิมพ์สนใจมาเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ